เอ้า มาอยู่นี่ได้ไงอะ
หน้าตื่นแบบนี้ เป็นฝีมือเธอจริงๆใช่ไหม ไอ้ลูกชายเจ้าของร้านมาโยนใส่หน้าฉันเนี่ย พูดมา พูดให้เข้าใจด้วย
เออคือ
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเธอทำอย่างที่ไอ้หมอนั่นพูดจริงๆอ่ะ เธอไปอ่อยลุงคนนั้นใช่ไหม
ฮะ
ใช่ไหม
มันพูดว่างั้นเหรอ โอ้ย น่าจับนั่งยางเผาให้รู้แล้วรู้รอดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวจิ๋ว นี่ตกลงคุณเป็นอะไรกันแน่เนี่ยผมสับสนไปหมดแล้ว
ก็ตั้งแต่วันที่ล้มวันนั้นน่ะสติมันก็ยังเพี้ยนๆอยู่นิดหน่อยอะค่ะ
ผมว่าไม่หน่อยแล้วแหละ คุณเป็นเอามากเลยนะเนี่ย แล้วนี่คุณ ไปสนิทกับลุงคนนั้นน่ะเมื่อไหร่เอาของให้เขาทำไม
ก็บังเอิญเจอกันนะคะแต่ว่าลุงเขาน่าสงสารมากเลยนะเชฟดูทั้งสภาพลุงเขาสภาพร้านเขาเนี่ยเป็นเชฟเชฟก็ต้องสงสารร้านเขานะทั้งเก่าทั้งโทรมจะเจ๊งแหละไม่เจ๊งแหละของก็มีแต่ของแตกหักพัง ตั้งแต่ลูกสาวแกเสียไปอะลุงแกก็น่าสงสารมากเลยนะคะและแกก็มีลูกชายคนหนึ่งทั้งเหลวไหลช่วยงานช่วยการอะไรก็ไม่ได้ ฉันก็เลยช่วยลุงแกเอาบุญ
โดยการขโมยของร้านผมไปให้เขาเนี่ยนะ
ค่ะ
โอ้ยนี่มันตรรกะทำบุญวัดไหนวะนี่ผมไม่เข้าใจจริงๆเฮ้ยจิ๋ว ตั้งแต่ที่คนเอาหัวฟาดพื้นไปเนี่ยสมองคุณกลับหรือเปล่าฮะ คุณจำได้ไหมสมัยก่อนเนี่ยคุณไม่กล้าแม้แต่จะจ้องตาผมแต่ตอนนี้เป็นไงเทียงชอดโอ้ยจะยังไงต่อดีวะเนี่ยเลนก็ออกไปแล้วคนหนึ่ง
เอ้า ก็เชฟเองอะของขึ้นหูอื้อตาลายใครพูดอะไรก็ไม่ฟังฉันก็บอกแล้วว่าให้ไปรั้งเขาไปง้อเขานี่ก็เปียดเปียดเปียดอยู่นั่นแหละแล้วไปโทษใครได้หรอ
ตกลงนี่ผมผิดงั้นเหรอ และไอ้ที่คุณทำที่คุณพูดแต่มันไม่ทำให้ผมเข้าใจผิดไปกันใหญ่ เหรอ
ก็นิดนึงอะ ถือว่าเป็นความผิดร่วมกันละกัน
โอ้ย โอเค เอาเป็นว่า คุณต้องเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวผมหาทางต่อเอง
โอเคค่ะ แล้วเรื่องเชฟรองอะคะ
ก็ผมบอกคุณแล้วไงว่าผมจะจัดการเองเขาไปทำงานไป
อ๋อก็รู้แล้วนะเรื่องนี้ฉันเป็นคนผิดฉันก็ขอโทษก็แล้วกัน คนผิดก็ต้องขอตัวไปทำงานชดใช้บาปก่อนแล้วกันนะคะ
ไปสักทีสิครับไปสักที
ค่ะค่ะรู้แล้วค่ะ